ไปนะปามาเอ้ยพึ่งเหอพึ่งเสรยเด้ไหมไปเลยไปเลยไปเลยไปลลยลไป้ยไปไปเลยไปไปเลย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 ไยไไปปปเปยปเลยเยปยปเลยยปเลยไปเยไปเลปเป เจอเดายวัมก่อนฟัาก่อนมึงมึัลงตรวนี่นะมาลงบาปตัวนี้นะบาปันบาปตอวม่วงนะมวงบัวจูจกแหลกแหลกแหลกแหมกบเปตัวม่วงยังนี้บว่งยังอนี้อะไรปะมึงอึงอลกตัมึงเล่นตรงมาบัตมึงเล่นตรงมาบาปีมึงไเล่นตรงมาสนวได้นะไหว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 ได้หไหว ไ้ด uhm, ะะีกูไรดีไปกันก yeah, oh, ันก yeah, oh. oh, oh, ันกัน oh. ก oh, ัน oh, ก oh. oh ั oh, ่กัน huh. ก oh, ันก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 ักวนกันกันกักันกันกันกนกันกันกันกกัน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 กั่กันกันกันไันกูนกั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 นกม่ัก่กัน้กันกันนกันกันกันนกันกันกกกันกันกันกานีนกันกันกั่กั่กัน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 กั่ันกั่ันไกััก่นน เอ้ยวายไอ้เอ้ยิ้มวันไอ้แมวเดาความไม่ยิ้มวันไอ้เออในไขมดูไอ้ไขมันดูตาในเด่นที่อยากถึงที่ตามแล้วก็เลยตาดจวแม่มาดูวัน กี่โมงที่พวกมึงกินข้าวย่าไปจำแอกแล้วหากับกูจะได้รอคาเป็นเปซ่าเฮ้ให้กูจรามึงฟิลแดงดาวในตอนที่มึงนั่งคุยกับกิกหาฉันตามมันคงได้เคลดให้พวกมึงแครขอโทษว่านองทกเกามาเจ็อหญงน้อยยังมานอนให้เย้ถ้ามันกันไม่ึก็จอเลยดูกูฟอกูได้กอจบที่ไวให้ดีเด้ออยาหาก็สนเทนเท่ไอเก้มาฟังมึงเล่นได้กูที่มาสนาดกูเบียจะสู้เมื่อไรก็บอกให้สาดูได้ตลอดแต่มาเท็บพวกมึงก็ลยซาตุกูแมน แต่ผมมึงสู้พวกกูไม่ได้ทำมาไว้ด้วยกันถ้าไม่เยอะจังวาจะไม่วันนี้กูฟังเองใหมีกูฟังกันวอนนะงตายพี่แต่พวกกูเตะในสนาเดอกโดนกูเคียวไม่ซนแล้วมึงเป็นใครสาดให้ฟอกูเชื่อและพวกควรจะรู้พวกกูเองกว่ากสวยเหมอยกันเกิดร้อยมุมนี้เกิดร้อยที่ย้ายได้คิดจะงาน่้วจแล้วมึงก็ลงพช่